สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับร้าน Biker Club Phitsanulok นะครับ วันนี้ก็มีสินค้าเข้าใหม่เนาะเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ยังจัดไม่เสร็จ ก็เลยเอามารีวิวให้ดูก่อนเนาะคราวนี้จะเป็นหมวกของ HJC นะครับ นี่ HJC กล่องดำเลยนะครับ อันนี้ผมจะรีวิวแบบรวดเดียวเลยเนาะเป็น HJC Alpha Carbon Series นะครับ Alpha Carbon Series นะครับ ก็จะมีประกอบด้วยจะเป็น Alpha 91 Carbon นะครับ อันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ Alpha 91 จะเป็นหมวกสไตล์ touring ยกคางได้เนาะ ตัวต่อมาก็จะเป็น Alpha 71 Carbon นะครับ Alpha 71 Carbon จะเป็นหมวกสไตล์ sport touring นะครับ เป็น full face เต็มใบนะครับ แต่มีแว่นกันแดดหรือ sun visor ด้านในนะครับ แล้วก็จะเป็น Alpha 12 Carbon นะครับ อันนี้จะเป็น full racing นะครับ เป็น sport racing เลย เริ่มจาก 12 แล้วกันเนาะนะฮะ ก็ในกล่องนะครับก็จะมีแผ่นกันฝ้านะครับ แล้วก็ shield smoke แถมให้นะครับของตระกูล Alpha นะครับ ถ้าเป็น 12อ่ะแถม shield smoke ให้นะ อันนี้เริ่มจาก Alpha 12 นะครับ เป็น sport racing เนาะ นี่ อันนี้จะมี shield smoke ให้นะครับ มีแผ่นกันฝ้าให้นะครับ ติดอยู่ในกล่องนะ ไม่ได้แกะออกมา นี่แล้วก็จะเป็นตัวหมวกนะครับ นี่ถุง ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับตัว Fabio Alpha 12 ครับ Fabio ที่รีวิวไปแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็น Carbon Series นะครับ เข้าสินค้าเข้ามาพร้อมกันหมดเลยนะครับ ทั้ง 7191 แล้วก็ 12 นี่ ให้ดู 12 คาร์บอนนะครับ 12 คาร์บอนนี่สวยงามเบาด้วย นะครับ อันนี้ไซส์ M เนาะน้ำหนักก็จะอยู่ 1,350 กรัมนะครับ 1,350 กรัมก็จะพอๆกับตัว 11 เนาะที่เคยมีมาก่อนหน้านี้นะครับ เบาเหมือนเดิมนะครับ นี่ ตัว กลไกเขาก็จะเหมือน Fabio เนาะต้องกดนะครับ แล้วดันขึ้น นะครับ shield ตัวล็อกกลไก แบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ นี้จะเป็น Alpha 12 คาร์บอนสายรัดคางเป็น DD ring นะครับ ตามสไตล์หมวก Full Racing นะครับ หมวก Sport Racing นะครับ นี่มี reflect นี่ reflect สายรัดคางเป็น DD ring นะครับ มี แผ่นกันฝ้า Pinlock แถมให้ มี Smoke Visor แถมให้นะครับ นี่ สวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ ออกเทาๆเนาะ ทีแรกโน้สีดำนะครับ ออกสีเทาๆเนาะอันนี้ก็จะเป็น ช่องลมด้านหลังนะครับมีเป็นแบบสปอยเลอร์นิดๆนะครับเป็นตุดเป็ดงอนๆนิดเดียวนะครับ สวยงาม สวยงามมากเลย12นะครับโลโก้นูนสวยเลยครับเป็นอันนี้เป็นโลโก้นูนเนาะ เป็นโลโก้นูนสวยมาก ต่อไป ก็จะเป็น Alpha 71 Carbon นะครับ เป็น sport touring นะครับเป็น full face แต่มีแว่นกันแดด นะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับข้างใน นะมีอะไรมาด้วยไม่รู้ แกะยากจังเลย อ๋อ ด้าน อ๋ออันนี้มีแผ่นปิดใต้คาง มาให้นะครับเป็นแผ่นปิดใต้คางของ71นะครับ Alpha 71 จะมีมาให้เนาะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ดูของ9เอาของ12 12ไม่มีนะครับมีของ71เป็นแผ่นปิดใต้คางมาให้นะครับ ออกมาแล้วนะครับ โอ้สวยงาม นี่อันนี้เป็น71คาร์บอนนะครับ71คาร์บอนอันนี้มีตัดแบบ เป็นสีแบบสีเงิน ด้วยนะครับ71คาร์บอนก็จะเป็น sport touring นี่ มี ช่องลมตรงกลางนะครับเลื่อนได้แต่อันนี้เขาซีลมาเนาะ อันนี้เขาซีลกันรอยมานะครับ ชิวหน้าก็จะคล้ายๆของ12นะครับตัวกดล็อกก็จะเป็นกดก่อนแล้วค่อยดันขึ้น นี่นะครับกลไกก็จะเหมือน12เลยนะครับไม่แน่ใจว่า ชิวหน้าใช้ตัวเดียวกันได้ไหมแต่น่าจะได้ <laughs> แต่น่าจะได้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมต้องไปดูอีกทีหนึ่งเนาะ นี่อันนี้ใช้ L นะครับ ใช้ L ตก 1,500 กรัมนะครับตัวนี้รองรับ Smart HJC นะครับ Gen 2 นะครับ Gen 2 นี่นะครับรองรับ Smart HJC Gen 2 นะครับมีแว่นกันแดดข้างๆด้วยนะครับ แว่นกันแดด ชวง นี่ แว่นกันแดดลงมาเหมือน 91 เลยนะครับไม่เห็นช่องแสงเลยนะ ตื้นมากเลยนะครับ อันนี้น่าจะปรับปรุงมาแล้วนะครับ ภายในนวมนิ่มเหมือน 12 เลยนะครับ ภายในนวมนิ่มเหมือน 12 เลย นะครับ คราวที่แล้วผมลองใส่ Alpha 12 Quartararo ไปแล้ว อันนี้เดี๋ยวมาลองใส่ Alpha 71 อันนี้ไซส์ L อันนี้จริงๆไม่ใช่ไซส์ผมนะ แต่ผมลอง feeling นิดนึง นะครับ แว่นกันแดด แว่นกันแดดลงมาเห็นช่องแสงนิดเดียวนะครับ ในนี้เหมือนจะไม่เห็นนะ แต่มองออกมาเห็นนิดเดียวนะครับ เห็นนิดเดียวเลยนะครับ feeling ดีมาก หมวกไม่หนักนะครับ เบาๆ ใส่ละกลางก็จะเป็น detailing เหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์เขา สวยงามนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Alpha 71 Carbon นี่ อันนี้โลโก้นูนเหมือนกันนะช่องลมนี้สามารถสไลด์เปิดปิดได้นะครับ แต่เขาซีลไว้ผมก็ยังไม่ได้แกะเนาะ นี่ช่องลมสวยงามเลยนะครับ พัฒนามาพอสมควร นี่อันนี้ก็จะเป็น 71 คาร์บอนนะครับ ทั้ง Alpha 12 คาร์บอนนะครับ แล้วก็ Alpha 71 คาร์บอนนะครับ ราคาอยู่ 23,900 บาทนะครับ 23,900 นี่ อันนี้จะมี เป็นชิวใสเนาะ แล้วก็จะมีแผ่น pinlock ให้อยู่ใน box set นะครับ ไม่ได้แกะออกมา เพราะว่าเขาแปะกาวไว้เนาะ ก็จะมีอยู่ใน box set นะครับ นี่ อันนี้ 12 Alpha 12 นะครับ กับ 71 นะครับ 23,900 บาทนะครับ มาดู 91 91 คาร์บอนก็ วัสดุผมว่า เป็นคาร์บอนตัวเดียวกันเลยแหละนะครับ ลายเดียวกันอะไรเดียวกันเนาะ จริงผมรอ Alpha 91 จะเอาไปใช้งานออกทริป แต่ก็ เพิ่งมานะครับ ก็จะมีกล่อง คู่มืออยู่ในนี้นะครับ อันนี้ไม่มี โอ้ยมีนิดหน่อย แกะดูก่อน ไม่แน่ใจว่ามีอะไร ไม่มีอะไรเลย มีสติกเกอร์ <laughs> สติกเกอร์กับคู่มือนะครับ นี่ตัวนี้เป็นสติกเกอร์กับคู่มือเนาะ ไม่มีแผ่นปิดใต้คางอีกชิ้นหนึ่งเหมือนของ 71 นะครับ แล้วก็มี แผ่นกันฝ้าอยู่ใน box นะครับ นี่แล้วก็ถุงผ้าเหมือนกันหมดเลยนะครับ 3 รุ่น นะครับ <coughs> โอ้ นี่สวยงาม Alpha 91 คาร์บอนนะครับ สวยงามอ่ะ อันนี้ เป็นช่องลมสไลด์ด้านข้างนะครับ สองข้างเนาะเป็นคิ้วตรงคิ้วนี่เนาะสองข้างก็มีด้านบน ด้านบนก็สไลด์เปิดปิดได้นะครับ ช่องลมด้านหลังนะครับ ก็สไลด์เอานี่นะครับ นี่ด้านหลังเขาค่อนข้างสวย สีเงาแวบเลยคาร์บอน อันนี้ไซส์ XL นะครับ ไซส์ XL ก็ตก 1,750 กรัมนะครับ เป็นคาร์บอนที่ไม่หนักไม่เบาเนาะแต่วัสดุเขาดี นี่ ชิวหน้าเปลี่ยนใหม่ ไม่เหมือน รุ่นเก่านะครับ 90 นี่ มี sun visor ด้านในด้วยนะครับ sun visor ด้านในด้วย สวยงาม นวม เปลี่ยนใหม่หมดเลย <laughs> นวมเปลี่ยนใหม่หมดเลย นิ่มนะครับ นิ่มกระชับ น่าจะกระชับ อันนี้แปลกไป อันนี้เป็น คลิปล็อกนะครับ เป็นคลิปล็อกสีของ ตัวล็อกนี่มันเปลี่ยนไปเป็นสีแดงเนาะ <laughs> เป็นวัสดุแบบเหมือนอลูมิเนียมสีแดงนะครับ แต่ว่าซีลกันรอยไว้เนาะ นี่ แต่แว่นกันแดดตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าลงมามิดเหมือน i91 ไหมครับ ลองปิดก่อน อ๋อ ลงมา ค่อนข้างมิดเลยนะครับ ส่วนตัวผมว่า feeling คล้ายๆ i91 ทั้งแว่น sun visor ที่ลงมาเนาะ sun visor ที่ลงมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะคล้ายๆ i91 ชิวหน้ากลไกเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ไม่เหมือน Alpha 90 รุ่นเดิมที่เคยมีมาก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนี้ก็จะรองรับ HJC Smart HJC นะครับGen 2 เหมือนกันนะครับ Gen 2 ก็เลือกรุ่นได้เลยนะครับ ว่าจะ ติดตั้ง รุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ ก็มีให้เลือกหลายรุ่น 2 รุ่น <laughs> ตัวที 2 รุ่นนะครับ ตัวนี้น้ำหนักไม่หนักไม่เบานะครับ แต่อยู่ที่balance มากกว่า ถ้าใส่กระชับใส่ตรงไซส์นะครับ ผมว่าไม่หนัก นะครับ ผมว่าไม่หนัก แต่อันนี้ด้วยความที่มันก็ตามไซส์แหละ อันนี้มัน ไซส์ XL ก็ตก 1,750 แต่ถามว่าเวลาถืออ่ะผมว่ามันไม่หนักเท่าไหร่นะ บางคนอาจจะว่าหนัก แต่ผมว่าเฉยเฉย เฉยๆนะครับ ผมไม่เกี่ยงว่าหมวกหนักหมวกเบา ผม เน้นใส่ที่ชอบมากกว่า นะครับ ส่วน Alpha 91 ตัวนี้นะครับ อยู่ 26,500 นะครับ 26,500 ราคา ของ HJC หรือว่าหมวกหลาย ๆ แบรนด์ในปีนี้นะครับ ขยับตัวขึ้นสูงพอสมควร นะครับ ก็ใครชอบซีรีส์ไหนยังไงก็หามา ใส่หามาจับจองกันได้นะครับวันนี้โลโก้นูน โลโก้นูนทุกรุ่นเลยอะ แต่โลโก้นูนข้อเสียของมันคืออะไรรู้ไหม ทำความสะอาดยาก เวลาแบบถ้ามีแบบพวกเศษแมลงอะไรอย่างเงี้ยนะ จะทำความสะอาดยากผมว่านะ แต่ก็สวยดีนะครับเป็นเอกลักษณ์ดี นะครับอันนี้91นะครับอยู่ 26,500 นะครับใครสนใจก็เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาลองกันได้นะครับที่ร้าน Biker Club Phitsanulok นะครับสินค้าเข้ามาแล้วนะครับ มีไซส์ตั้งแต่ S M L XL 2XL นะครับ ก็มีหลายไซส์ให้เลือกนะครับเข้ามาลองเข้ามาชมนะครับไม่ซื้อไม่หามานั่งคุยกัน ได้สบายมากเลยนะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับกับซีรีส์ HJC Alpha Carbon Series นะครับครับเป็น Carbon Series เนาะ ทั้ง Alpha 91 นะครับ 26,500 Alpha 71 23,900 Alpha 12 23,900 เดี๋ยวขึ้นราคาไว้ให้เนาะถ้าเกิดว่าพูดผิดไปอะไรยังไงเดี๋ยวดูราคาที่ขึ้นไว้นะครับ เพราะว่ามันเข้ามาเยอะทีละหลายๆตัวนะก็จะอาจจะสับสนแต่ไม่น่าผิดไม่น่าผิดวันนี้ก็ลาไปก่อนเดี๋ยวยังไงก็ฝากไว้นะครับกับ HJC Alpha Carbon Series นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Biker Club Phitsanulok ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีคร
ไบัเกอร์คลับขายแต่ของแท้ไม่ขายของก๊อปจ้า
บ